ใครทำทำไมทำไมอ่ะให้แม่ทำอะไรถึแล้วแม่แม่กินสจมโอ้ในลยหรออ่ะอ่ะแม่คืนอ่ะแล้วจะให้แม่ทำยังไงฮะไม่ดีไม่ดินะป๊าปอกับป๊าปได้ยินเสียงกันได้หรอ เอาก็แม่ก็คืนแล้วเนี่ยเอาเอาใหม่เอาใหม่นี่แม่คืนใหแม่กินเหรอใแม่กินนะอี่ก็่ัหนนไหมออันนี้อันนี้กับพ่อเนี่ยแล้วจะเอาอันไหนแม่กินไปแล้ว แค่กินไปแล้วว่ะอันนี้ชิมมุงป้าเนี่ยนี่ไงชิมไหมชิมไหมชิมไหมหว้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ค่ะแย่ชิมดูก่อนหน้านี้นั่นนั่นเห็นไหมอ่าเอานี่ไปม,ม,มันอร่อยตั้งเลยนี่ต้องทำเอ๊ะสังขยาเนาะบาดครึ่งน,นี้ออกสังขยาสังขยาสังขยาดีนะ กินนออะ,ะงั้นแม่กินได้ไหมงั้นแม่กินนะโอเคนะแม่กินนะห้าเอาคืนนะอ่ะงั้นก็แม่ก็คืน จะเอาอะไรล่ะลูกจะเอาอะไรเอาก็เมื่อกี้นายให้แม่กินไงนี่อ่ะไปเอาเน้นเหรออันนั้นจะกินอันนั้นเหรอลูกเอาตอนแม่ให้แม่กินแล้วร้องทำไมทีนี้แล้วแม่กินแล้วร้องทำไม เอาวันเด็กโอ๊ยดอกการตะวัน hmm. ว mm ่าให้แ hmm. ม mm ่ก hmm. mm ินแล้วไงลูก